ค่ะ วันนี้ฝรั่งก็มาทำเมนูคั่วกลิ้งนะคะ คั่วกลิ้งนางก็จะ <laughs> ป้านุชมาเห็นนางก็ใส่น้ำเยอะเลยนะคะทุกคนจ๋าเขาบอกว่าเขาอยากจะทานน้ำเนาะ น้ำคั่วกลิ้งก็บอกอร่อยเขาว่างี้ ส่วนมากคั่วกลิ้งเขาก็จะมีใส่น้ำเยอะนะคะ แต่นางอยากทำแบบนี้เนาะนางทำเองนะคะทุกคน <laughs> พอมาถึงนางก็ทำแล้วไงทุกคนจ๋า ใส่กะเพราด้วยนะคะ ใส่กะเพราใส่ใบมะกรูดใส่พริกสดเนาะก็ตักออกทุกคนบอกว่าเผ็ด หมูชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะทุกคนจ๋าคั่วกลิ้งของฝรั่งเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่า ป้านุชเพิ่งมาถึงไงทุกคนจ๋าป้านุชเพิ่งมาถึงป้านุชก็เลยบอกว่าไม่ทำไมน้ำเยอะจัง เขาบอกว่าเขาอยากจะทานน้ำเนาะ เขาบอกว่าให้มันขลุกขลิกซะหน่อยนี้มันเลยขลุกขลิกนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเนาะนางอยากชิมแบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวป้านุชจะจบคลิปสั้นๆเนาะทุกคนจ๋า นี่ไงนี่ไง ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ เมนูนี้ฝรั่งก็มาทำคั่วกลิ้งจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย อร่อยแล้วจ้า